สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูวิธีการต่อสายของไฟหัวเสาตัวนี้กับมอเตอร์ Arrow หนึ่งพัน AC นะคะ ขั้นตอนแรกเราต้องแกะด้านในเพื่อต่อสายก่อนนะคะ ก็จะหมุนเสาอากาศตรงนี้ออกก่อนนะคะ หลังจากถอดเสาอากาศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงฝาสีส้มขึ้นนะคะ แล้วก็จะเจอ jumper ตรงนี้นะคะ jumper ตัวนี้นะคะจะเป็น jumper ของเสียงค่ะ ตัวที่มากับค่าโรงงานอันนี้จะเป็นเปิดเสียงไว้นะคะ หากลูกค้าไม่อยากใช้ลูกค้าปรับเป็น เอ็น ซี หรือว่าสลับไปอีกฝั่งได้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ จะเป็น jumper ของไฟนะคะ ค่าโรงงานเขาจะจัมมาให้ไฟค้างนะคะ หากลูกค้าอยากได้ไฟกระพริบลูกค้าสลับไปอีกฝั่งได้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปต่อสายด้านในเราจะต้องไขน็อตสองตัวนี้ออกก่อนนะคะ หลังจากเราไขน็อตทั้งสองตัวออกแล้วนะคะ พลิกด้านหลังก็จะเจอที่ต่อสายแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นพอร์ตต่อไฟนะคะ เป็นไฟสองร้อยยี่สิบค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นพอร์ตต่อสัญญาณนะคะ แต่ในคลิปเราจะต่อแค่ไฟเลี้ยงพอค่ะ สายไฟที่ใช้ต่อไฟเลี้ยงของไฟหัวเสาก็จะใช้สายไฟใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะมันเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ค่ะ หลังจากต่อสายที่ไฟหัวเสาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ สองพอร์ตนี้สลับขั้วกันได้นะคะ หลังจากที่เราต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วประกอบให้เป็นเหมือนเดิมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สายก็จะโผล่ออกมาทางด้านล่างแบบนี้นะคะ เรามาดูที่หน้าบอร์ดกันนะคะว่าต่อสายช่องไหนบ้าง เราจะต่อสายสองช่องนี้ข้างๆสายคอยนะคะ หลังจากต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาเทสไฟหัวเสากันเลยค่ะไฟหัวเสานี้จะส่งสัญญาณจนกว่าจะครบสองนาทีหลังจากมอเตอร์หยุดทำงานนะคะ เนื่องจากเป็นฟังก์ชันใหม่ของไฟหัวเสาล็อตนี้ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยอีกขั้นหนึ่งนะคะ หากลูกค้าสนใจติดต่อสอบถามมอเตอร์ Commando ลูกค้าสามารถทักเข้ามาใน Line ด้านล่าง หรือว่าโทรมาที่เบอร์ที่ทางร้านทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ